นี่ครับพี่น้องครับผม ก็ มาถึงรังแล้วครับ โอ้ยไม่ได้ตกใจกลางกาวครับพี่น้อง เฮ้ยใจหายหมดครับ เฮ้ย ตัวหลุมผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้ครับผม โอ้ย อยู่มานานแล้วครับพี่น้องน่าจะประมาณ ปีที่แล้วครับผม ขี้ดินเยอะมากเลยครับผมนู่นครับผม อยู่ด้านในนู้นครับที่โคนกล้วยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปใส่ชุดมาขุดดูครับผมว่าจะมีตัวอ่อนเยอะไหม นี่ครับขยันครับผมกำลังขุดขี้ดินมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ไม่รู้ตัวมันจะ work ไหมครับเดี๋ยวจะขุดดูครับผม ที่วางยาสลบได้เลยนะครับพี่น้อง โอเคครับตัวเริ่มมากวนแล้วครับ ผมจะตีแล้วก็อนุรักษ์ไว้ครับผมแล้วก็จะเหลือให้โกได้ ขยายรังต่อนะครับผม จะได้โกจะได้สร้างรัง ให้ใหญ่ขึ้นอีกครับผม รังบางนิดเดียวเองครับเนาะนี่ครับผม โอ้นี่เห็นไหมครับผม เดี๋ยวดินนี้ผมจะ เอาไว้ปิดคืนนะครับพี่น้อง เอาก่อน เดี๋ยวเวลาผมเอารังออกมาผมก็จะได้ปิดดินคืนให้เขานะครับ ใหญ่โตมากเลยครับ โอ้ ใช้ได้อยู่นะครับ ไม่รู้จะมีหลายนกไหม นะครับไม่รู้นะครับ นี่ครับผม นี่สามนกครับพี่น้องครับผม สามนกแต่ก็สวยๆนะครับเพราะว่า ตัวถือว่าใช้ได้นะครับผมว่าเกือบจะเต็มนะครับเพราะว่า พวกนี้เขากำลังจะออกตัวแต่ว่ายังไม่ออกนะครับผมแต่ว่าตัวที่ออกนี้ก็จะได้แล้วครับผม มียอดเพิ่มบ้างครับพี่น้อง นี่ครับอย่างนี้ครับผม มีสามนกเองครับไม่เยอะครับผม แต่ก็โอเคแล้วครับผมแค่นี้ก็ ถือว่าไม่เสียเที่ยวครับผมที่เรามาขุดนะครับ นี่ครับผมอุโมงค์ของเขาครับผม ทีหลังเขาก็ไม่ต้องขุดอุโมงค์แล้วครับเพราะว่ามีอุโมงค์แล้วเราจะใช้อะไรมาปิดรูเขาให้เขาได้อยู่ต่อนะครับพี่น้อง แต่ก็ประมาณสามเดือนนะครับพี่น้องเพราะว่าถ้าเป็นต่อหัวเสือนี่ตัวเขาจะเยอะกว่าแล้วก็ เขาจะสร้างในไวกว่านะครับผมประมาณหนึ่งเดือนต่อหัวเสือก็สามารถมาเก็บเอาตัวได้เลยครับผมแต่ว่าถ้าจะเป็นต่อหลุม ต่อหลุมนี่ประมาณถ้าหนึ่งเดือนก็ได้ตัวประมาณ ประมาณไม่เกินหนึ่งกิโลครับผมถ้าอย่างดีก็หนึ่งกิโลครับผมแต่ว่าถ้าสามเดือนแล้วก็ ตัวเขาอาจจะได้โตดบ้างนะครับพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอ ปิดรูคืนให้เขานะครับพี่น้อง นี่ครับรูนี้ผมจะปิดให้เขานะครับ ให้เขาได้สร้างรังอยู่ต่อไปนะครับพี่น้อง ก็ใช้ไอ้พวกไม้นี่แหละครับผม ตีตกหลุมแบบนี้ตีได้ ทั้งปีเลยครับพี่น้อง ซึ่งผม ก็ไม่เคยเห็นใครทำแบบนี้มาก่อนนะครับผมส่วนมากเขาจะตีแบบว่า คือพอตีไปแล้วก็จะเอาตัวอ่อนไปไม่ได้แต่งรังให้เขานะครับพี่น้อง ผมเลยต้องทำแบบนี้ดูครับผมเผื่อว่า มันจะได้ผลดีกว่านะครับ เพราะว่ากว่าเขาจะโอรัง ของเขาเสร็จนะครับผมต้องใช้เวลานานนะครับผม หลายวันอยู่ครับพี่น้อง แต่ถ้า เราทำแบบนี้นะครับ เราโอรังให้เขาแล้วครับผม เขาจะ มีอุโมงค์แล้วเขาจะสร้างรังได้ง่ายกว่าครับพี่น้อง อุโมงค์ก็ใหญ่อยู่ครับผมแต่ว่า คล้ายๆว่ามีน้ำลงมาด้วยครับ อาจจะเป็นน้ำจากรากยางหรือว่า มาจากไหนผมก็ไม่รู้จะเป็นตาน้ำก็ได้ครับ นี่ครับผมแล้วก็ไม่ตายเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเหลือรูนี้ไว้ให้เขานะครับผมนี่รูนี้ครับผม สีแบบอนุรักษ์นะครับพี่น้อง นี่ครับผมใช้ใบไม้แห้ง ใบไม้ตอกใบอะไรก็ได้ครับผม เอาไปรองไว้ก่อนนะครับผมกันดินร่วงลงไปครับ มีใบตองด้วยผมโชคดี ก็ใช้ใบตองนะครับผม บังดินไว้ นี่ครับผมที่เหลือเราก็เอาดินมาเปะครับผม ง่ายๆครับผม ซึ่งผมว่า น่าจะไม่มีใครเคยทำมาก่อนครับผม เราตีแล้วก็เราจะสร้างอุโมงค์ให้เขาคืนนะครับผม ทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ว่า ตัวมัน ขอรักกันครับ ก็จะอยู่ไม่อยู่ก็แล้วแต่ดวงนะครับผมเพราะผมไม่สามารถการันตีได้ว่าจะอยู่ครับผมแต่ว่า มีโอกาสที่เขาจะอยู่หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ครับผม โอเคครับพี่น้องครับผม ก็นี่ครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง ตีต่อหลุมเนี่ยแบบมือนะครับผมซึ่งไม่มีใครเหมือนแน่นอนครับผมเพราะว่าผมไม่เคยเห็นใครทำมาก่อนครับแบบนี้ ส่วนมากถ้าเขาจะตีแล้วก็ เขาจะขุดแล้วก็ไม่ได้ปิดรังให้เขาคืนนะครับผม แล้วก็ผมก็ ทำการปิดคืนให้เขานะครับพี่น้อง เห็นไหมครับผมเขาจะบรรจุเข้าปากรูเดี๋ยวเขาก็ จะบินเข้าไปในรูครับพี่น้องแล้วก็เขาจะสร้างรัง ทำรังต่อไปนะครับผม คุณคิดว่าจะอยู่ไหมครับผม ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับผมประมาณหนึ่งเดือนนะครับผมผมจะมาอัปเดตให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผมประมาณอีกสักหนึ่งเดือนครับผม จะมาไต่ให้ดูว่าเขาจะสร้างรังพอไหมครับผมแต่ว่าผมจะไม่ขุดก่อนนะครับผม ผมจะขุดให้อายุครบประมาณสามเดือนนะครับพี่น้องถ้าคุณมาขโมยไปก่อนก็ คงไม่ได้ชมนะครับผม <laughs> ก็โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมก็ ถอยก่อนครับผมพาตอนไปโอ้ตอนไปไว้ก่อนนะครับผมดูครับผมตัวเขาเข้าไปแล้วนะครับพี่น้อง ต่อหลุมครับพี่น้อง สามรังครับพี่น้องครับจุดนี้ครับผมที่ไปตามตัวมา รังนี้รังที่สองครับรังที่สามยังไม่เจอนะครับพี่น้อง โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ใช้ไฟนะครับผมเพื่อให้ ไล่ตัวเขากลับรังไปนะครับผมเดี๋ยวมาปลดตัวอ่อนกันดูครับพี่น้อง นี่ครับผมเป็นเลขครับผม เห็นกันไหมครับผม เห็นไหมเป็นเลขก็ถือว่าใช้ได้ครับผมไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับผมแต่ก็โอเคครับ ใส่ตุงครับพี่น้อง นี่เป็นเป็นที่สองครับน้อง ต้องไล่ตัวออกมาหมดนะครับผมเดี๋ยวเวลาต่อชุดหารหกครับผม โอเคครับผมเป็นที่สอง เอาแล้วนี่เป็นสุดท้ายครับผมเป็น ใหญ่สุดครับผมแต่ว่า นี่ครับผมแถบนี้ถือว่าสวยนะครับพี่น้อง ที่ขาวๆนี่มีเต็มนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมที่กำลังหยอดเพิ่มไปนะครับดูครับ กำลังเต็มครับแต่ยังไม่ปิด ไม่ปิดรูของเขานะครับ ก็ถือว่าพอโอเคนะครับพี่น้องพอได้กินครับผม ประมาณหนึ่งกิโลครับผม ไม่เยอะเกินครับ โอ้ไม่น้อยเกินไปครับผม อืมสำหรับ น่าจะโอเคครับพี่น้อง เวลาเพื่อนๆกันไปเพียงตอนนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดติดตามกด subscribe ให้ช่องพรานไลท์ด้วยครับพี่น้องครับผม ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยรับชมติดตามคลิปผมมาตลอดเลยครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ นี่เลยครับพี่น้องครับดูครับผม โอ้สามเป็นนะครับ เก็บชุดเรียบร้อยแล้วครับผมใส่กระเป๋าแล้วครับเตรียมเดินทางกลับบ้านครับผม ประมาณ หนึ่งกิโลกว่าๆครับผมไม่เยอะครับผมแต่ว่าเป็นต่อหลุมนะครับผมน้ำหนักจะดีนะครับเป็นนี้ครับผมเป็นใหญ่ที่สุดแล้วครับ นี่ครับดูครับผมตัวของเขาครับ นี่ครับเป็นแรกครับผมเป็นที่สองครับ